หมอขอดูฟันหน่อยครับว่าปวดซี่ไหน ดูจากสภาพฟันแล้วต้องถอนออกอย่างเดียวครับ หมอครับ มีวิธีไหนที่ไม่ต้องฉีดยาบ้างครับ ผมกลัวเข็ม ไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องฉีด ไม่งั้นเวลาถอนมันจะเจ็บปวดมากครับ ผมไม่กล้าหมอ แค่เห็นเข็ม ผมก็จะเป็นลมแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นลองดูวิธีนี้ครับ มันคืออะไรครับหมอ น้ำ 40 เพิ่มความกล้า เป็นยังไงบ้างครับ ยังไม่กล้าครับหมอ ถ้างั้นลองอีกแก้วหนึ่งครับ ขออีกแก้วครับหมอ หวังว่าแก้วนี้คุณจะพร้อมแล้วนะครับ
A few moments later.
พร้อมแล้วหมอ จะหมัดจะมวยก็มาเหอะ ใครถอนฟันกู กูจะตบให้ร่วงเลยมึง